เราจะมาดูลูกหมากนะคะ ลูกหมากกล้องยาค่ะ ลูกหมากกล้องยาของนิสสันนะคะ เดี๋ยวแกะดูเลยนะคะ แกะซองเลย อันนี้นิสสันนะคะ NISSAN BIG-M ที ดี ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ใช้ด้วยกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แกะซองออกจากซองมาเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ สินค้าใหม่นะคะ ก็ถ้าเป็นรุ่นนิสสันนะคะ NISSAN BIG-M ที ดี ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ใช้ด้วยกันได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยว ตัวนี้นะคะ หน้าร้านจะขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวก็ไปทำเซลล์ก็ติดตามดูกันได้นะคะ